นี่ Sizzler ถ่ายไว้ถ่ายไว้ ปกติแล้วเวลากิน Sizzler นี่เราจะต้องขาดหอมแดงไม่ได้นะ เราจะต้องกินหอมแดงก่อน คนที่กินเป็นเขาก็จะ รู้ว่าหอมแดงมีประโยชน์
อืม
อืม
เออขึ้นด้วยนะ
บรอกโคลีขาดไม่ได้ อืมอร่อย กินหอมแดงกับเนี่ยสตรอเบอรี่กับครีมเนี่ยผสมกันเข้ากัน มะเขือเทศสีดา ต้องมี อืม อ๋ออันเนี้ยอร่อย
อืม
อันนี้อร่อย
อะไร
อกไก่ อืม ปากุเต ที่สยามไม่มีนะปากุเตอะ
อืมอะไรไปลงคลิปเหรอ
ฮะ
เออไปลงคลิปนะ
ถ่ายไว้ เผื่อแชร์ให้ที่บ้าน อืมเค็มว่ะเรา เค็ม แต่จริงๆบอกเลยนะ สเต็กที่นี่ไม่อร่อยหรอก กินบ่อยเมื่อก่อนจนเลิกมากินแต่สลัดบาร์เพราะว่า เรารู้สึกว่ามันมีประโยชน์ เมื่อก่อนจะสั่งแบบ
อืม
สเต็กไก่สเต็กปลาเราก็รู้สึกแบบ
อืม
ไม่อร่อยทนกินทำไมจนพนักงานมาบอกเองเลยนะพี่พี่สั่งแต่สลัดบาร์ก็ได้นะพี่แบบพนักงานชี้ทางเราหมดเลย เมื่อก่อนเราไม่กล้าสั่งสลัดบาร์อย่างเดียวนะ
อืม
เวลาเดินเข้า Sizzler นี่จะไม่กล้าสั่งสลัดบาร์เหมือนกับว่าทำไมไม่สั่งสเต็กเขาอะไรประมาณนี้ ก็เลยเออดีเหมือนกันฮะ เพราะเราชอบ สลัดเขาด้วย อืม อืม
ขายตลอดเวลา ขายออนไลน์
หืม บรอกโคลี เดี๋ยวจะมีงานพุ่มพวงอีกแล้วนะปีเนี้ย
งานอะไรอ่ะ
ซื้อหวยบ้าง ปีที่สามสาม มีน้องคนหนึ่งอยู่กาญจนบุรีมหนึ่ง
อืม
มหนึ่งอ่ะประกวดร้องเพลงเอาเพลงพุ่มพวงไปประกวดดวลเพลงชิงทุนเคยได้ยินไหม
อืมอืม
ตอนนี้ดังมากนะ น้องต้นข้าวไง
อืม
มหนึ่งเลย อืมอร่อย ไปรับโอปอกันไหม
<laughs> ไม่อยู่ในหัวเลยนางงามอะ